เก๋ไก่โดนดึงลงลงไป
เอ
อ๋อ
เวียง
น้ำฟ้าใช่ไหม
ใช่ที่น้ำฟ้า เราเห็นเราเห็นดราม่าเนาะ
เห็นเห็นค่ะ
ตอนนั้นเหตุการณ์เป็นไงเราได้เห็นไหมเหตุการณ์เป็นไง
คือตอนนั้นอ่ะมินก็อยู่ในสนามแล้วก็คือจังหวะที่หันไปดูใช่จังหวะที่หันไปดูก็คือเหมือนพี่เกดไปนอนลงพื้นแล้ว
เออ พอเราเล่นด้วยใช่ไหม อืม
แล้วก็ ก็จริงๆมินได้มีการกลับไปดูวิดีโอเหมือนกันทั้งของน้ำฟ้าแล้วก็ของมินจริงๆในวันนั้นอ่ะก็มีช็อตที่มินทำพี่เกดล้มเหมือนกัน
เออ
ใช่แล้วแบบหนูก็เพิ่งเห็นเราก็ไม่รู้สึกตัวอะไรเงี้ยแล้วพอเห็นก็คือก็ได้ทักไปหาก็ก็ได้คุยกับพี่เกดเหมือนกันแล้วก็คุยเรื่องน้ำฟ้าด้วย
เออ อืม เออ
ทักไปหาพี่เกดแล้วก็น้ำฟ้าเหมือนกันทั้งทั้งคู่คือแบบ ก็ได้เห็นน้ำมาเหมือนกันแต่ทั้งคู่คือแบบไม่ได้คิดอะไรเลย
อ่า
พี่เกดก็เข้าใจแล้วก็ทางน้องก็ไม่เคลียร์เหมือนกัน
เอออย่างน้องฟ้าเขาเครียดไหมเพราะแบบว่าคนมาถล่มเยอะเหมือนกัน
เครียดค่ะคือ วันนั้น มิ้นเอ่อหลังจากที่พักเบรกแรกแล้วก็ไปเบรกสองก็คือได้เข้าห้องน้ำแล้วก็
ค่ะ
<laughs> ได้เข้าห้องน้ำทั้งกับน้ำฟ้าแล้วก็พี่เก๋แล้วก็น้องก็ได้ขอโทษอีกคือขอโทษตลอดแล้วน้องรู้สึกผิดมากแล้วจนแบบร้องไห้อ่ะ
อืม อืม เออ
เออเรามินก็สงสารแต่ว่าพี่เก๋ก็ บอกว่าแบบเออถ้าถ้ามันมีแบบปัญหาอะไรก็ทักพี่ได้เดี๋ยวพี่แบบช่วยคุยให้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่ารักทั้งคู่เลย
อืม อย่าง อย่างเหตุการณ์ตอนนั้นเขาได้บอกไหมแบบว่าเขาไม่ได้ตั้งใจทำหรือมันเป็นอารมณ์อารมณ์การเล่นที่จะต้องแบบ
เขาบอกว่าคือเขาอะน้องคือด้วยมิ้นเคยไปเล่นกีฬากับน้องแล้วก็น้องเป็นคนที่แรงเยอะน้องเป็นนักกีฬาวอลเลย์ด้วย
อ่า เออ
เล่นแบดด้วยอะไรเงี้ยเออแล้วจังหวะนั้นอะ คือน้องไม่รู้สึกตัวจริงๆแล้วก็พี่เกดตัวเล็กแล้วก็แบบตัวเบาด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนทุกคนอาจจะเห็นว่าเหมือนน้องไม่สนใจแต่จริงๆแล้วคือน้องไม่รู้สึกตัวขนาดมิ้นยังไม่รู้สึกตัวเลย
อืม อ่าเออ อืม พอเราโฟกัสกับลูกฟุตบอลลูกแจบอลใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะมิ้นก็ตกใจมันมีจังหวะที่เหมือน มิ้นวิ่งไปแล้วพี่เกดล้มอะไรเงี้ย
เออ
เราก็ไม่รู้
อย่างตัวพี่เก๋ไก่เขามีรอย ฟกช้ำอะไรในร่างกายไหมที่เราแบบ
อายังไม่ได้คุยค่ะแต่พี่เกดบอกว่า
อืม
เหมือนเขาโอเคแบบไม่ได้เป็นอะไร
อืม อย่างส่วนตัวเราก็ต้องระวังระวังตัวมากขึ้นด้วยเวลาเล่นอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่แต่ว่าด้วยจริงๆกีฬาทุกกีฬามันจะมีโอกาสที่จะเกิดเกิดอุบัติเหตุอยู่แล้ว ด้วยความที่มิ้นเป็นนักกีฬามิ้นแข่งกีฬาก็เจ็บเหมือนกันก็ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอด
อืม
แต่ก็มีชาวเน็ตบางคนก็มองว่าเออเนี่ยมันเป็นกีฬาจริงๆอะไรเงี้ยเราก็ได้เข้าไปอ่านข้างในอะไรเงี้ย
ได้เห็นบ้างแล้วคือตอนแรกอะสิ่งที่สำคัญคือหนูอะสงสารน้องน้ำฟ้าแล้วก็เป็นห่วงน้องมากเพราะว่าก็เป็นน้องรักอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เข้าไปคุยว่าแบบโอเคน้องเป็นไง
อ่า
จิตใจเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยน้องก็ได้บอกแบบคือได้คุยกับพี่เกดแล้วแล้วก็ ตอนนี้คือแบบพยายามแบบเดินหน้าต่อเพราะว่าน้องไม่ได้ตั้งใจ
อืมสภาพใจตอนนี้คือน้องก็คือดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ฝากบอกอะไรกับชาวเน็ตที่ยังแบบว่า
ยังยังมีดราม่าอะไรอย่างเรื่องนี้อยู่
พอไม่ได้
ก็จริงๆอยากให้เห็นใจค่ะ เพราะว่าจริงๆทุกคนคือเหมือนเป็นพี่น้องกันเราเล่นกันแบบ คือเราพยายามแบบ entertain แล้วก็เล่นแบบแต่ละสีให้แบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆทุกคนไม่มีใครแบบอยากให้เกิดดราม่าอยากให้เห็นใจแล้วก็ช่วยแบบให้กำลังใจน้องแล้วก็พี่เกดด้วยทั้งคู่เลย
พูดถึงงานกีฬาสีสนุกไหม <laughs> ทั้งหมดภาพรวม
สนุกค่ะแล้วก็คือมิ้นท์อะเป็นนักกีฬาอยู่แล้ว
อ่า
แต่ไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้
<laughs> ใช้แรงไปเยอะใช่ไหม
ใช้แรงเยอะมากแล้วก็ทุกคน
เราได้
energy แบบเต็มมาก
เราชนะกีฬาอะไรบ้าง
ไม่รู้ว่ากีฬาอะไรเนี่ย
<laughs>
มีหลายคนว่าพี่มิ้นเป็น
ได้แข่งหรือว่าได้แข่ง
พี่คนสวย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เออแบบ
เออหนูแข่งกีฬาอะไรไปบ้าง
แบดแบดแบดแบ
เราเล่นทุกอย่างเหรอ
แบด
ดแบดแบด
แบดตีแบด
มีแบดเออ
เอ อ
ชนะด้วยหรือเปล่า
ใช่
ก็
เออแชมป์เนาะเป็นนักกีฬา
เราเป็นนักกีฬานะเราต้องมั่นใจ
ใช่ ก็เกรงใจคือแบบเออหนูเล่นแบดกับพี่เอนจอยพี่เขาก็แบบตีแบบแรงมากใจสู้ทุกคนเลยค่ะ
อ่า เออ กลายว่าสปิริตนักกีฬาออกมา
จริงแล้วอย่างพี่เอนจอย
คือหวังชนะอย่างเดียววันนั้น
คือมิ้นอะเจ็บใจจอยใจจอยกับทุกคน
อ่า
ตอนตอนจะมีตำนานว่ามีไม่รันเกิด
อืม
เฮ้ย เห็นนะคะ
มันยังไงมันจะลองพูดตรงๆอ่ะเราอยากเราอยากพูดอะไรกับตำนานนี้คะ
คือ มันเป็นความรู้สึกที่ว่า วิ่งก็ไม่น่าจะทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโอเคปล่อยให้ทุกคนแบบเต็มที่เลย
อ่ะ อ่าอ่าก็คือเราใครทำได้ทำไปเราให้ให้คนอื่นทำ
ถ้าเหลือเราทำน้อง
ประมาณนั้น เรามีตัวแทนคือจริงๆวันที่ซ้อมอ่ะหนูได้คุยกับพี่พาแล้วก็พี่อุ้มว่า เดี๋ยวพอเขาเปิดเพลงปิดเพลงปุ๊บ
อ่ะ
เราวิ่งเข้าไปที่นั่งที่พักของแต่ละสีเลยคือไม่ใช่เก้าอี้นะคะจะเป็นที่พัก
อ่ะ ที่พักเลย
ใช่สรุปวันนั้น พี่อุ้มเป็นคนเดียวที่อยู่จนถึงรอบสุดท้าย
โอ
โอ้
้
ก็เลยโอเคให้พี่อุ้มเป็นตัวแทนไป
อ่า
เดี๋ยวเราจะนั่งพักเองอะไรอย่างเงี้ย
งานวันนั้นใครแบบสร้าง moment หวานที่สุดค่ะใน
จริงๆหวานทุกคู่ หวานได้ทุกคู่เลย
เออ
น่ารักมาก
เราแต่ได้แต่นั่งหบใช่ไหมนั่งหบ
ใช่ แต่จริงๆต้องแบบงานงานนี้ก็คือทำให้แบบผู้หญิงเราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วก็ได้สนิทกันมากขึ้นด้วยเพราะว่า
เออ
จังหวะช่วงงานช่วงที่แบบจะได้เจอกันอย่างเงี้ยนานๆมากๆจะได้เจอที
อืม
เราได้เห็นคลิปไหมคะตำนานลิฟต์แค่เดียววนทั้งแก๊ง
เห็นค่ะ
เราได้ร่วมกันไหมกับเขาได้ไหม
เราได้ร่วมลิฟต์กันเลย
ร่วมค่ะ เพราะว่ามันไม่มีจังหวะที่เราแบบไปซ้ำหน้าเลยเราเล่นกีฬาไปแต่ละคนก็คือลิฟหายไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่า และนั่นคือของใครอะลิฟต์อันนั้น
เหมือนก็ของพี่หลิง
<laughs>
เพราะ
แล้วพี่ห
หนึ่งแท่ง
เพราะ
ลิงก็
คน
พี่หลินทาคนแรกไงพี่หลินทาคนแรกแล้วก็วน
คือให้ ใช่พี่หลิงเริ่มแล้วหลังจากนั้นพี่หลิงก็ถามว่าใครอยากเติมไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใครเอาไหม
ก็คือสาวๆอะต้องสวยกันทั้งหมดก็คือ
ใช่ค่ะ
สีฟ้าก็เป็น winner เนาะ
ทาลิปออกกีฬาใช่
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ